สวรรค์หรือจะขุดเจอหลุมศพก็ต้องถล่มไปให้ได้ถล่มไม่ได้ฉันก็เป็นฝ่ายชนะคิดว่าฉันเป็นใครกันฉันคือชิมอนไม่ใช่ลูกพี่คามินะฉันก็คือฉันชิมอนนักขุดหลุม
ฮะ เฮ้ยมึงอย่าเลยเว้ย
มาดิว้า
เรื่องโลตันลาล่า
ไอ้จริง
เฮ้ย
โอ้กูขับเลยโอ้ กูเต้
นี่ เอามึงหล่อเฮียอะไรกันไป
ไอเทียนไม่เข้ามาสักทีวะ
เรามีกี่อ่ะ
เรามีห้า
สี่ไอเทียนอยู่ไหนวะ
อยู่ในออปติมาสแพร ปัญญาอ่อน
อ้าวมึงก็รู้นี่โอ้ยเฮียอะไรเนี่ย
มองไม่เห็นมองไม่เห็น
มึงออกมาสิ
ตัวเฮียอะไรเนี่ย
ลางจริงเปิดเผย
โอ้ยน่ากลัวสำรวจสภาพแวดล้อม
เลยอ่ะ
มึงว่ากูว่าประตูเนี้ยน่าเข้า
กูว่าประตูนี้เว้ยเฮียมึงเชื่อกู
มันบอกว่าประตูเปิดไม่ได้กล้ามึงมั่วแล้วกูว่าประตูนี้แหละ
มึงก็หาประตูดิ
กูว่าประตูนี้แหละนี่ไงกูว่าแล้วประตูนี้จริงด้วย
กูอะฉลาดมึงอะโง่กูเองตามทางไป
ตามแล้วได้อะไร
ได้เบาะแสแม่มือ
เฮ้ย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 
โอ้ยเขานั่งยังไง
ตัวลอยเลยโอ้เฮ้ยเฮ้ยโอ้ ตัวลอยเลยโอ้
เฮ้ยขอคุยก่อนเฮ้ยออกไปเฮ้ย
มึงทำอะไรมกตุ๊มันหน่อยเฮีย มันบอกว่าไง
ผู้เล่น Roblox โดยเฉลี่ย
เฮ้ยอย่าบัง
เฮีย
สมาธิสั้น
โตเป็นควายแล้วนะมึงอ่ะ
มึงมุ่งหน้าไปทาง carnival ตรงนั้นมันจะมีเต็นท์อยู่เก็บวิญญาณใน carnival
ดวงเลยอ่ะ
ต้องเอาสามวิญญาณมาให้มันเพื่อแลกตั๋ว
ไอ้ตายดิเดี๋ยวเก็บวิญญาณมึงเอง
มึงอะตายให้กูได้ไหมกะ
ไม่ได้เฮ้ยเฮ้ยกูเห็นแล้วกูเห็นแล้ววิญญาณเนี่ยไอ้สัตว์โดนกูแน่มึงอะกูเล็งไปที่มึงแล้ว
เฮ้ยเหี้ยตกใจไม่มองไม่เห็น
แล้วกูจะเก็บมึงยังไงอะ
อันนี้สีขาวนี่
ไอ้นี่ไม่ใช่วิญญาณ
กูไม่ได้เข้าใกล้มันเลย
ไอ้เหี้ยไปดูจุดอื่นไหมไอ้เหี้ยชิงช้าสวรรค์น่ะมึงดูอย่าง
เฮ้ยอะไรขาวๆตรงนี้วะ
มาเธอเรามาฮันนีมูนกันดีกว่า
เฮ้ยฮันนีมูนเหี้ย
ไม่ขยับเลย
มันพังแล้วไอ้สัตว์
อะไรขยับไอ้สัตว์กูเทียนอยู่ข้างบนอยู่เลย
ไอ้เหี้ยนั่นขึ้นไปยังไงวะน่ะ
กูกับเทียนฮันนีมูนกันอยู่
สมกับเป็นผู้เล่น Roblox เฮ้ยอะไร อ๋อเขาแล้ว
thank you ไอ้เหี้ยกลับไปเต็นท์ไอ้นั้นน่ะไอ้เต็นท์ที่มึง interact อะ
เพราะมึงเป็นเหี้ยการกระโดดมึงเป็นออทิสติกอะ
เหมือนแม่มึง
โอ้ยไอ้เหี้ยแม่กูไม่ได้เป็นออทิสติกนะ
แม่มึงเอ๋ยไอ้เหี้ย
ไม่ได้อะไรเลย
วาย
เอ้า
วายแล้วใครไปอยู่ตรงนั้นน่ะ
อันนั้นจบไปแล้ว
แล้วกูต้องทำอะไร
หาทางออกหรือเปล่า โอ้ยอะไรนี่นี่อะไร
เฮ้ย
เปิดแล้วหรือเปล่า
เกตเปิดแล้ว Solo Leveling
This is gonna go for me
โอ้ย
มันคงไม่มีเหี้ยแปลกๆเนาะ
โอ้ยใช่เลย
เฮ้ย double dungeon
บุกพลังกู
เฮ้ยไอ้เหี้ยเทวันลู
ไหนวะเอ้ยเทวันลู
เทวันลู
มันยิ้มหรือเปล่ามันยิ้มหรือเปล่าสองวันสองวันสองวัน
ดูจากการเล่นแต่รอบของเราแล้วเวลาเราเล่นอะไรแบบนี้มันไม่มีคำว่ารอดต้องมีอะไรสักอย่าง
แล้วถ้ากูปิดอ่ะเอา
เปิดไว้ไอ้สัตว์เอาไว้แอบหีแน่เลย
ผี
ไม่จริง
ไม่ต้องแช่
ปัญญา
โอ้ยตัวใหญ่มากเลยแหละเปิดดิ
โอ้ย
ไปดิมึงจะไป
กูด้วยกูอยู่นะ
หลบผีจริงด้วยว่ะมันสวี
ไอ้เหี้ยกูมาเปิดก่อนได้แท้
กูก็ปล่อยมึงเปิดแล้วไงมึงไม่เปิดต่อแล้ว
เฮ้ยมึง
แมปผีโดยเฉลี่ยเขาวงกด
กูจะกรี๊ดทำไมมันไม่ออก
บวก1 คะแนนมันหายบาร์แล้ววะ
ไม่รู้อ่ะ
ทำไมกูไม่ได้ยินเสียงเพลงที่ควรได้ยินอ่ะ
เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง
ไม่ต้องเลือกแม่นะที่ประกาศเยอะใช่ไหม
ไม่ใช่อันนี้ห้องเดิมเหรอหรือคนละห้อง
คนละห้องปิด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 
เฮ้ยลิลิก
ลวงตา
โอ้ย artifact ซ้ายหรือขวา
ตรง
ตรงนั่นไหนขวาซ้ายหรือขวา
มันก็มีอยู่ทางเดียวกูปิดเสาซ้ายนะ
กูปิดเสากลาง
กูเก็บของตรงกลางนะ
ปิดเสาซ้ายแล้ว
อ๋อเฮียปิดดิครับอีก
แล้วมึงก็ต้องเอาไปวางเว้ย
ต้องกันละหาทางกลับให้ได้ก่อนดีกว่า reset ตัวตายเลยไม่ได้
แล้วกูต้องเอาไปวางตรงไหนอ่ะ
อันนู้นหรือเปล่านั่นมันมีไฟนั่นน่ะ
ไม่ใช่ ว้า
ไอ้เหี้ยอะไร
วางละมารอละโอ้ไม่รู้เรื่องเลย
อย่าเพิ่งกูมาแล้วระวังนะระวังเทวันลูก
โอ้ย
ฉีดเลยฉีดตู้
This is gonna come from me โอ้
โอ้ย
โบดันจี
ไอ้บีมทำเหี้ยอะไรตรงนั้นน่ะ
ยังแม่ปลุกพลัง
เฮ้ยเข้าไปโดนยิงเลย
ไอ้กูเองกูเอง
เออ
คุณเป็น player แล้ว
เฮ้ย
เป็น player แล้ว
ผู้เล่น Roblox โดยเฉลี่ยมึงปัญญาอ่อนหรือเปล่าวะไอ้มืด
ไอ้มืดมันเป็นเหี้ยอะไรแบบแสงมากไหมวะโอ้ยเร็วๆดิไอ้บีมหลบมา
ไอ้เหี้ยกูจะได้มึงไอ้เหี้ยอะไรกูเป็นคนกด
ก็แต่มึงไม่ยืนตรงนั้นน่ะไอ้เหี้ยเราได้ไปกันนานแล้วตีกูหรอก
พันดีฮีโร่ฮีโร่
นึกว่าจะแน่
กี่ขวบแล้ววะไอ้เหี้ย
โอ้ยกูขับเลยโอ้ย
โอ้ยโอ้ย emergency อ่ะ
Emergency
เพลงมาเลย
อัพจีจะมาจี
เฮ้ย insert บีมเต้นดิ emergency
ไม่แมรี
แมรี่ เขาไปหาที่พักพิงก่อนไอ้สัตว์
อะไรนะ
shelter ไหมว่าที่พักพิงไม่ใช่เออ
ไอ้โง่
ไม่ได้เปล่าที่ผู้ชายสีขาวเขามานั่งสมาธิใต้นี้
ไอ้เหี้ยแกไม่ได้ฝึกปราณ
แกไม่ได้เป่าน้ำเต้าจนแตกเออโอ้มึงโคตรไร้จุดหมายเลย shelter มันที่พักพิงไม่ใช่เหรอวะลองเป็น
ไม่ใช่ shelter เป็นชั้นวางของ
ไม่มีวัวผสมเลยมึงอ่ะมีแต่ควายล้วน
ๆลองดิกูจะโดนไฟเข้าตายไหมอ่ะ
เฮ้ยผมเห็นแล้วคุณที่นั่นมันไฟ
อย่าไปเชื่อมันเยอะนะ
จะเกิดทำไม
เอ้ย
อะไรเนี่ย
กูโดนอะไรอ่ะ
อ๋อโหอ๋อ
ไอ้เหี้ยอีทาชิเมื่อกี้กูโดนนี่ของอีทาชิ
เมื่อกี้มึงบอกอีทาชิไม่ใช่เหรอ
ไม่ชื่อใหม่แล้ว
ขยันพูดผิดชิบหาย
ไม่ตายเหี้ยแสงเลยควาย ลงกันดีๆที่ทางลงมีมึงไม่ลงเฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ
เจ็บมันดี
อะไรกับดักเหรอ
ไม่
ไอ้นี่ไงมึงต้องดูแผนนี้เฮียตรงไป3เลี้ยวขวา
เราไปกูเอง
เฮ้ยกูจำได้แล้ว
ไอ้เฮีย
เราไปกูเอง
เฮ้ยกูจำได้แล้ว
ชิบไม่ควายจริงเลย
ตรงไป3เลี้ยวขวา2
เฮ้ยก้ามึงเลิกพูดนี้กูจำได้น่ะ
2 2 2แล้วก็ขวา ขวา แล้วก็ตาย
หลังๆมันมั่วไปแล้ว
เสือรอดอีกสัตว์
นี่
แล้วก็ขวาต่อ
3
เฮ้ยมึงจะชนหาแม่มึงอะ
มึงไม่กระจอกว่ะ
ขี่มั่วชิบหาย ไอ้กี้นี่ไม่ใช่ skill เกมด้วย
เฮ้อเฮ้อ ไอ้จีมึงต้องเดินก่อน
ไอ้ก้าขวาตรงนี้ก้า
ตรงไหน
มาชี้เดินมาเดินตรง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 อีกช่องหนึ่งอีกช่องหนึ่ง
ไอ้ก้านี่3 3 2 3เฮ้ยมันจะเบียด
นี่อันนี้แล้วก็อันนี้
อะไรนะ
นี่ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ แล้วตรงนี้ ไอ้บีมตรงนี้บีม
อันนี้ไม่ใช่เกมเพีย
ตรงนี้อย่างงี้บีม
ไอ้
นี่ไง
ไอ้ชี้ดูเดี๋ยวกูทำให้อีกรอบดู
แล้วไงต่อวะ ทางนี้แล้วไงต่อ
โอ้ยขี้แตกเลย
เออนี่
กระโดดข้ามหัวใครมาไม่รู้
ทอมแอนเจอรี่ก็อย่างเงี้ยทอมโดนมันก็ร้องอย่างเงี้ยเฮ้ยมึงต้องช่วยกันเว้ยมึงเชื่อกูเว้ย
ปัญญาอ่อนหลอกกูไม่ได้หรอก
มันก็หมุนอยู่ไม่ใช่เหรอ
เฮ้ย
ฮะโอ้ยดำไอเทียนเต็มไปหมดเลย
โอ้ยแย่แล้วเทวรูปเรืองแสงอีกแล้วแปลว่ากูต้องใช้ Red Lantern ถ้ากูไม่อยากโดนโจมตีอะสั่นกระดิ่ง5 ครั้งกูจะ return และให้ของขวัญเหรอเฮียอะไรของมึงอ่ะเอาแปะไม่ออกแล้วเอา
สับยากจังเลยสั่งกระดิ่ง5 ครั้งไหนกระดิ่งเฮ้ย
เฮ้ย
เขาวงกตแน่เลยเฮ้ยนี่ไง
เออนี่แหละ
ตัดไงวะนี่ไงโอ้ย
เสียวเสียวเสียวตอนซอย
โอ้ยโอ้โอ้
อะไร
อ๋อเขาหมายถึง lantern นี้หรือเปล่าที่สามารถปกป้องเราได้
ใช่แล้ว
ใช่แน่เลย
โอ้
โอกาสใหญ่อะไรอ่ะ
อ้าวบาปแห่งเกียรติค่ะ
โอ้ยทุกคน
เอ๊
หรือมันหมายถึงว่า lantern หนึ่งอันสามารถปกป้องได้คนเดียววะ
ทำดีมากเลยอ่ะ
ไม่คุณจีคุณจีคุณจี
ลิชากับรอยยิ้มที่หายไป
เฮ้ยมัน warp ได้
ใครน่ะ
มัน warp ได้ด้วย
โอ้ยกูเอง
โอ้ยกูเอง
มึงทำเหี้ยตายตูดไปมาเนี่ย
กูเบอร์ unfinish สายตูด
อย่าอธิบายน้อง
เฮ้ยมึงอย่าเลยเว้ยกลับไปห้องโถงกลางมันมีทางไปแม่น้ำอ่ะ
โอ้ยซีดเด้อ
เฮ้ย
ไหนวะ
พ่อมึงอะวะข้างหลังจิ้มตูดกูตูดขี้ระเบิดเฮ้ย
ตรงนี้ชี้มาแล้ว
มันลงไม่ได้ไม่เหมือนเราลงเลยหาทางลงเอาจะถีบมันครบแล้วไม่ใช่เหรอวะ นี่ไงครบแล้วเว้ยเราแค่มาคุยกับรูปปั้นใหม่
โอ้ยแล้วมึงทำอะไรรูปปั้นน่ะให้คุยนะ
กูเลียอ้าวเฮียตายควายเลย
ขี้ตายชิบหายเลย
เก็บมาแล้วทุกคน
ตัวอะไรเนี่ย
ว่าแล้ว
ทางไหน
ฮีโร่มาจนได้
มึงคิดว่ามันมามันจะตายไหมวะเพราะว่าเมื่อกี้มันว่ามาสองรอบเลยนะ
ฮะดูมึงดูนี่ดูในมือกูกงจักรโรเจอร์
ถ้ามันมาว่ามาหน้าไอชิแล้วก็
อะดิบ
มัน
อ้าวหายมายากลอ้าวอ้าว
มันไม่ได้ใส่ด้วย
เฮ้ย
เฮ้ย
หายอ้าว
มึงโตแล้วนะ
ไอเทียนอยู่ทุกที่ไม่ใช่เหรอ
เสียงที่อะไรตึกตักตึกตักอ่ะ
กูจะแทงให้
เฮ้ย
กูล่า
ไอบีมเราเป็นสิ่งที่เรา
โอ้ยน่ากลัวที่หมายเลย
ไอ้กูขึ้นมาเจอบอสไอ้มืดอีกฝั่งปะน่ะกูเห็นบันไดอยู่
อันนี้จะบอกว่าคอลลาเซียนที่มันแบบไอ้ที่โปโนเลฟโดนเดวโลจ้วง
เฮ้ยแกไม่ตายแกเป็นเต่า
ยังไม่เห็นได้เลย
เอามาล่ะ
อ๋อเนี่ยเอาไปด้วยสิอ้าวลงไงอ่ะอย่าแม่ทุบรูปปั้นเลย
โอ้ย
แตง
ซองจินวุนลงมาแก้แค้น
ไอ้เหี้ยเอ้ยมังกรใส่ลูก
ว้า
เราจะไม่ทิ้งใครข้างหลังขึ้นเร็วกัน
ไอ้ก้าตัวนี้คุ้นๆก้าทาเล่โรตาลาล่า
จิงโซซาลาเกโย
มึงดูแผนที่ก่อน
ทาราเล่ทาราลากันลงไปหามึง
ไอ้ซาเต้
เดี๋ยวเราไปซ้ายไหมซ้ายตรงซ้าย
ง่ายได้มากเลย
ง่ายมาก
ยังจะโดนอีก
แล้ว
ไงเราต้องตีรูปปั้นไง
มันจะไม่ทำอะไรเลยเหรอมันจะมีองครักษ์เหมือนเมื่อกี้นะ
นี่แน่
ようこそ
ว้า
ไม่เป็นไรชี้ล่อเอาไว้
ไอ้ยไอ้เหี้ยแล้วไอ้
มันมาเลย
เดี๋ยวล่อมันออกไป อย่าให้มันเข้าใกล้กูเด็ดขาดเทียน
มาถูกเหรอ
ขี้ตายชิบหายโอ้ยสัตว์
พี่วิ่ง
วิ่งอะไรทำไมมีอะไร กูรู้แล้ว โอ้ กับดักข้างใน
มึงทำเพื่อนกูกูไม่ปล่อยมึงไว้แน่
เหี้ยเทียนไหม
กูก่อน
โดนก็ไม่พูดเหี้ยเลยซ้ายขวา
เฮีย
ว้าเต็มหน้าจอเลยไอ้เหี้ย
มันไปแล้วเทียน
ไปพ่อมึงอะ
เราไปข้างหน้ากันได้นะ
แล้วทำไมมัน
ไอ้เฮียทำไมกูทุบกูต้องทุบเรื่อยๆเหรอเย็ดแม่เย็ดแม่ไอ้เฮียหัวดอกูจะทุบมึงเอง
เอาอันตรงกลางเราทุบไปแล้วเหรอ
กูทุบมันพังแล้วไอ้โง่แน่นอน
ไอ้ใครน่ะ ทำไมมึงพาเพื่อนไปด้วยเหรอ
เฮ้ยมันกอใส่ลุงโอ้
โอ้ยเกโทซื้อด้วยช่วยด้วย
มึงเอามันก่อนมึงเก็บเดี๋ยวนี้เลยนะ
เฮ้ยมันบอกให้มึงยิงอ่ะ
เทียนอูเต้ นั่นมึงกำลังทำอะไร
ไอ้เนี่ยมันมีหน้าไม้ด้านขวาไอ้เฮียมึงต้องยิงมัน
เอ้ยหันแล้วก็ยิง
ไอ้เหี้ยมันยิงอย่างกากเลย
มองไม่เห็น
มันอยู่ไหนวะแล้วออกยังไงวะ
มันบั๊กปะเนี่ยมันไม่โดน damage เลยล่อมาออกมาดินายน่ะไอ้คิดมันแน่มากไงวะไอ้แกน่ะเฮ้ยโว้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  What are you doing? How are you?
มันยิงถึงหรือเปล่าเหอะ
โอ้
เอามันเดินเข้าไปลึกกว่าเดิมอีก
ไม่ไหวแล้ว
แทนที่มึงจะเอามันออกมาแม่งเสือกไปลึกกว่าเดิมมึงเห็นไหมสีดำๆมันเป็นดำๆแล้วมึงยิงต่อ
แล้วใครมาชนปากมันก็บอกปืนกูเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยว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 โอ้ยโอ้ย
เอาไปเอาไป
เอายังไงโอ้ย อะไรเล่นอะไรล่ะเฮ้ย ฉันลากขึ้นมาแล้ว
ไอ้ชี้
มึงหล่อแล้วมันกลายร่างแล้ว evolution มัน Devil Trigger แล้วไอ้เหี้ย
วิวัฒนาการร่างเมกา
เดี๋ยวคนยิงต่อไปกูรออยู่กูรออยู่โอ๊ยกูแตก
ตายเลยอ้าว
มันเปิดแล้ว ประตูแห่งชัยชนะ
ระวังนะข้างนอกนะมีศัตรูอยู่
กลับไปที่เรือ
เรือแค่นี้แหละไปกันได้แค่สองคนนะขอโทษด้วย
ใช่แล้ว ลาก่อนทุกคน
ลาก่อน
Farewell กาก้า
Farewell ไอบี
ไปเลย
เอ้าทำไงเอ้า
ไม่มี
มาถูกลำมันเนี่ยทำไมเครื่องยนต์มันไม่สตาร์ทอ่ะ
เอาไอ้
เรือคว่ำเรือคว่ำ
โอ้ย
มึงดูตอนจบดิเรือมัน bug แบบพวกกูบอก
เออได้ที่เดิน
ไอ้เหี้ยเดวิดโจนของกูมันไฟดับ
โอ้ยแล้วมันดำดินเราของดำ
ของกูไม่ลอยขึ้นฟ้าไปแล้ว มึงดูดิ
ไอ้เหี้ยของกูจมไฟไปแล้ว
ไอ้กูแม่งกำหัวด้วย
เฮ้ยกูจะไปพระจันทร์กูจะไปพระจันทร์
แล้วก็ลงดินไอ้เหี้ยก็ลงดินไปแล้ว
กูไปพระจันทร์เลย
ไอ้ที่ฉากจบไม่ก็ไม่เหมือนกันเลยเกมมันดีอย่างเลย
นี่แหละเหรอเกมดี
เป็นฉากจบที่ไม่เหมือนใครมากเลย
เหี้ยซึ้งชิบหายเลยเหี้ย